วันนี้มันมีคนถามเยอะมากว่าช่วงที่ล็อกดาวน์เนี่ยเราไม่ได้เจอใครใช่ไหมคะ พี่ลุลาถ่ายรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ หรือตัวเองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยลง ไอ จี ใครถ่ายให้ ถามอย่างนี้นี่มันแบบใครวะ <laughs> ใครอะ <laughs> เอ๊ะหรือจะเป็นแบบผีในห้อง <laughs> มึงอย่าพูดอย่างนี้กูกลัว กูอยู่คนเดียวตลอด กูถ่ายเองเข้าใจไหม <laughs> ก็เลยจะมาเล่าให้หมดทุกอย่าง ใช้กล้องอะไร ใช้แอปอะไร ใช้ฟิลเตอร์อะไร เดี๋ยวไปดูกันว่าอุปกรณ์ที่ลุลามีมีอะไรบ้าง แล้วซื้อมาราคาเท่าไหร่ไป อุปกรณ์แรกที่จะแนะนำคือขาตั้งค่ะ ขาตั้งนี้มันเป็นขาตั้งที่อ่อนแอ มันสูงได้ระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็หมุนได้ไม่ว่าจะแบบแนวตั้งหรือแนวนอนอย่างเงี้ย มันมาพร้อมกับอันนี้ มันเป็นรีโมทบลูทูธ จุดนี้เป็นจุดที่ลุลาชอบถ่ายรูป เพราะว่าข้างหลังเป็นพื้นสีขาวและมีแสงเข้ามา ข้างหลังกำแพงสีอ่อนที่ detail น้อยๆ ดีที่สุดที่จะเห็น detail หน้าผมเสื้อผ้านะคะ มีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่งซื้อมา มันคือ reflect นะคะ เอี๊ยะโคตรใหญ่อ่ะ
ถ้าไปคาเฟ่เราต้องพก reflect ไปด้วยขนาดนี้
เออไปคาเฟ่พก reflect นี้เราเป็นเจ้าของร้านนี่เดินมาตบหัวเลยนะ มันมีหลายสีนะคะ มีเงิน มีดำ มันจะมีขาว แล้วก็มีทองนะคะ แต่ว่าสีเงินเนี่ยจะเป็นสีที่ reflect ได้ดีที่สุด เพราะว่ามันแบบมันสว่างอะ่ะ มันแบบมันวูบวาบมาก เฮ้ยนี่ไงทุกคนเห็นเปล่าหน้าสว่างขึ้นแล้ว คราวนี้เราจะใช้รีโมท สาเหตุที่ให้บอกว่าใช้รีโมทเนี่ยลุลาใช้แบบตั้งเวลาหมดแล้ว พอรอให้มันครบใกล้จะถึงหมดเวลา มันเหมือนเรารู้ว่าแล้วเราจะเก๊กอะเราเก๊กแล้วภาพมันจะออกมาดูไม่ค่อยธรรมชาติ แต่ถ้าเกิดมันเหมือนช่างภาพแบบ snap ให้เราอย่างเงี้ย มันจะดูธรรมชาติกว่า เพราะว่าเราใช้มือกดรีโมท คราวนี้เราก็ต้องเช็คนิดนึงค่ะว่าเราสวยมุมไหน ลุลาเนี่ยสวยมุมนี้นะคะ อีกเรื่องนึงก็คือต้องระวังเรื่อง mirror นะคะ หมายถึงถ้าเราใส่เสื้อที่มีโลโก้ หรือถือสินค้าที่มีโลโก้อะไรเงี้ย ถ่ายเสร็จแล้วต้องกลับด้าน pose แบบหน้านิ่งๆ เราดูแบบมองกล้องแล้วกัน ดีไหม
ได้เลย
โหพอมีคนดูแล้วแม่งไม่กล้า pose เลย อยู่บ้านคนเดียวแม่งแบบ pose เอา pose เอา เออ แล้วก็มองไปด้านนอกเพราะว่าแสงมันมาทางนี้สวยกว่า เสร็จแล้วเราก็กด ถ่ายไปแล้วนะคะ ก็แปลกๆดี <laughs> อ่ะ เดี๋ยวลองมุมเดียวกัน pose เดียวกันแต่เป็นแอปพลิเคชันนี้ชื่อว่า Snow ถ้าเป็นภาพถ่ายเนี่ย ลุลาจะใช้ฟิลเตอร์ที่ชื่อว่า Antique หนึ่ง เพราะว่าเป็นคนชอบรูปที่ดูแบบวินเทจ ภาพนัวนัวแล้ว pose ท่าเดียวกับ iPhone เมื่อกี้นะคะซ่อนรีโมทไว้แล้วก็ pose iPhone ก็จะดูจริงมาก ตัดภาพไปฟลุปอันนี้ magazine แล้ว มันจะมีความแบบจะ fade fade นิดนึง grain grain นิดนึง คราวนี้มีคนถามเรื่องมุมถ่ายใช่ไหม คือจริงๆ ถ้าเราเป็นคนผอมมากแบบมี curve มีโค้งมีเว้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แนะนำว่าถ่ายตรงๆได้ แต่ถ้าแบบเรารู้สึกว่าเราเป็นคนตัวตรงๆ แบบหุ่นไม่ได้มี shape มาก อยากให้มีการแบบหมุนมีอะไรนิดนึง จะขออนุญาตเก็บ reflect เพราะว่ากูแสบตามาก อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกคือ ถ้าคนที่มีซิกแพคหรือร่อง สิบเอ็ด แล้วอยากโชว์
ยังไงคะ
มันต้องเกร็งค่ะทุกคน มันไม่ได้ fake นะคะ มันคือการเกร็งค่ะ ให้รู้ว่าที่ได้อดข้าวและออกกำลังกายอย่างหนักมาทั้งหมดเนี่ย มันมีผลในวันนี้เนี่ยแหละ คราวนี้วิธีการเกร็งคือเอียงนิดนึงแล้วก็เกร็ง <laughs> เกร็งหน้าท้อง มันเห็นแล้วนะ บางทีเราวางแขนอย่างเงี้ย แขนอาจจะดูใหญ่ เทคนิคก็คือถ้าเราอยากใส่แขนกุดแล้วถ่ายลง ไอ จี นะ ให้ยกแขนขึ้นมานิดนึง แนะนำว่าถ้ากลัวเห็นเหนียงเห็นอะไร ให้กดคอลงนะคะ ทุกคนจำไว้อันนี้เป็นหลักของทุกๆศิลปินและดารา เมื่อกล้องกดลง หน้าเราต้องกดตาม ถ้ากล้องกดลงแล้วหน้าเราเงยปุ๊บพี่เหนียงมาทันที โอเค หนึ่งรูป นี้เป็นโมเดลสวยๆ คราวนี้จะสอนแบบเผลอๆ ไหนลองนั่งดิ หรืออาจจะแบบเอาขาขึ้นมานิดนึง <coughs> นี่แหละ ชีวิตของเน็ตไอดอล ไม่ชอบอ่ะ ต้องมี prop ช่วยทำมาหากินหน่อย เออ
ร้องเลย
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว เอาวางน้องไว้ที่ขา มีหมาใช่หมา มีแมวใช่แมวนะคะ แล้วก็ลองจัดท่าเขาดูค่ะ เขาดิ้นน่ะ เออ แหมยิ้มอ่อนๆนิดๆนะคะ รูปต่อไปก็ทำเป็นแบบ น้องดูแย่มากเลย มองกล้องดิ เออ ดีมาก แอออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองเผลอๆแบบ move move ดูบ้างไหม มีอีกฟิลเตอร์หนึ่งแนะนำอยู่ใน Snow เหมือนกัน จะมีความแบบฟิล์มฟิล์มหน่อย เดี๋ยวจะลองดูว่าถ้าเราโพสเผลอๆแบบมี movement นิดนึงมันจะเป็นยังไง ไหนนะลองเดินไปข้างหน้าดูแล้วกดรีโมทดูนะคะ อันนี้อาจจะดูน่าจริงจังไปนิดนึง สมมติว่าทำเป็นมองมาข้างนอกแล้วเอามือเอามือบังตรงนี้ไว้นะคะ ไม่รู้จะ work หรือเปล่า แต่มันก็ดูแบบเออ movement ดีนะ หรือจะลองใช้แบบวิธีหมุนไหม โอเคนะ ดูเผลอๆอยู่ อันนี้เผลอแบบ อุ๊ย ไม่ตั้งใจอะไรนะ
ใครนะ
เออเนี่ย มันดีกว่าการยืนแบบโพสสวยๆอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้เปลี่ยนมาอีกมุมหนึ่งแล้วนะคะ เพราะมุมเนี้ยรู้เราจะถ่ายเต็มตัวได้ดีกว่า มุมเมื่อกี้มันจะออกแนวครึ่งตัวอะไรเงี้ย คราวนี้จะถ่ายรูป movement นะคะ อ่า ตอนนี้คือเป็นมุมที่ลุลาโอเคแล้ว มีไฟมีแสงช่วยด้านนี้แหละ เอาเป็นแบบบัลเล่ยกขาดีกว่า เพราะกางเกงขาวพริ้วๆอยู่นะคะ พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม เอ้า ไม่ไปล่ะ เนี่ยแหละค่ะ ตั้งร้อยห้าสิบบาทก็เงี้ยนะ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม อ่า ทุกคน ดีงามพระรามแปดมาก ตายแล้วกูภูมิใจอ่ะ ในขาตั้งร้อยห้าสิบบาท และ reflect สามร้อยบาท อ่ะ คราวนี้เอาแบบลอง pose pose แบบ street street นะคะ หลายคนจะชอบความแบบเป็น street อันนี้ต้องให้ช่วยนิดนึงเพราะว่าไม่ถนัดเรื่อง reflect เหมือนจะเข้าแล้วนะ แต่แต่ไม่ตรงกูเลย <laughs> พี่แป๊บมึง reflect อะไรเนี่ยไหนดูสิ สวยงามใช้ได้อยู่ ถ้ามี prop ด้วยก็เต็มตัวแบบประมาณสองในสามก็พอค่ะ เรา present กระเป๋าก็จริงนะคะ แต่เราต้อง present ตัวเองด้วย แขนใหญ่ไหมพุงไงปิ้นไหมเนี่ยขายาวก็ต้องเสยค่ะ แต่เสยยังไงให้เราดูไม่ไม่เห็นเหนียงก็อย่างที่บอกก็คือต้องกดคางลง แต่ว่าลุลาจะมีท่าโพสขายาวอยู่สองสามท่าลุลาจะใช้ท่านี้คือเอาขานึงออกมาข้างหน้าแล้วก็ยืดแบบนี้นิดนึง แล้วก็ตัวมันจะแอนแอนไปข้างหลังนิดนึง คราวนี้เวลาโพสเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเหนียงค่ะ กดหน้าลงอ่าโอเค อันนี้ก็เป็น street cool ๆนะคะ แบบเห็นเต็มตัวขายาวๆหน่อย ลองไปเลือกใช้ดูจะนั่งจะยืน ทีมงานพูดถึงไฟตัวหนึ่งมา เขาเรียกว่าไฟโรเซ่ เพราะว่าเห็นโรเซ่ใช้ใช่ปะก็เลยไปขอยืมเพื่อนมา เพราะว่าสั่งซื้อในแอปพลิเคชันไม่ทันนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายแบบ beauty shot คือใกล้นิดนึง ไปอันนี้แนะนำว่าไม่ควรถ่ายแบบสวยมาก มันต้องมีความแบบ art art นิดนึงนะคะ หนึ่งคืออยากเห็นเส้นขอบของไฟ สองคืออยากเห็นเงาตัวเอง และสามคือเราต้องเข้าไปใกล้มากพอที่จะเห็นแบบ beauty shot ด้วย อ่ะรู้เราชอบมุมนี้มากกว่าเพราะหันมุมนี้ปุ๊บเห็นมาหน้ามืด อย่าลืมกดหน้าลงนะคะทุกคน อันนี้เป็นหน้าตรงก่อนแล้วกันนะ อ่า โอเค ไหนลองเล่นไฟ อ่ะ อย่างนี้ดู อย่างนี้ก็สวยดี อ่า ประมาณนี้ชอบค่ะ คราวนี้ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นฟิลเตอร์ชื่อว่า Antique หนึ่งดู ไหนเวลาลองเปลี่ยนท่า pose มันจะดูแย่นิดนึงในภาพ อุ้ยเหี้ย <laughs> อยู่แย่นิดนึงในภาพรวมแต่ในกล้องมันดูดูโอเค โอเค พอแล้ว นี่ไง นี่คือสาเหตุที่ต้องถ่ายคนเดียวทำคนเดียว เพราะว่าถ้ามีแฟนด้วยหรือมีเพื่อนด้วย เพื่อนจะรำคาญมาก แฟนอาจจะเลิกกับเราได้นะคะ เหนื่อยจังเลยอ่ะ คือจริงๆ ทุกๆวันนี้ก็เหมือนกึ่งๆเป็นเหมือนโซเชียลมีเดียแบบ creator อยู่แล้วอะคือรู้แล้วก็ต้องถ่ายทำอะไรอย่างนี้บ่อยมาก หวังว่าวันนี้จะมีประโยชน์นะคะ ลองเอาไปใช้ดูเนาะ ส่วนใครที่งบน้อยจริงๆก็ลุลาว่าคมฟงคมไฟอะไรที่บ้านก็เอามาใช้อะถ้าแสงมันไม่พอ รีฟง reflect ก็ลองใช้กระดาษโปสเตอร์ หรือว่าโฟม หรือว่าอะไรก็ได้ขาวๆในบ้านล่มอะไรเงี้ย ก็ adapt เอามาใช้เอาอะไรเงี้ย ลองดูว่าชอบแบบไหน แต่ว่าลุลาชอบแบบเนี้ย แล้วก็ถ้าใครไม่ชอบก็เรื่องของมึงนะคะ แต่กูชอบ โอเคไหม <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตาม แล้วก็เดี๋ยวหนหน้าหาอะไรสนุกๆมาให้ดูกันอีกค่ะ บ๊ายบาย